รดน้ำต้นไม้ตอนแลง นี่เป็นมะอึ มะอึเริ่มมาตะกี้เหี่ยว โอ้ย หดน้ำเหี่ยว หดมื้อแลง ใส่ เปิดใส่ ฝนหยุดตกหลายมื้อแล้ว ดินแห้ง มื้อเช้าบ่ได้หด ใส่สายยางหดน้ำประปา เป็นดอก จอยเป็นหน่วย ลืมให้น้ำไป ยุบฟาบ นี่หมากกะทันครับ หมากกะทันลูกใหญ่อยู่นะ ตัดออกแล้ว สิบ่ให้มันสูง สิคุมให้มันเป็นพุ่มเตี้ยๆ ลองพ่นยาลองเบิ่ง ศึกษายาที่เขาปลูกหมากกะทันได้กินหมากหน่วยใหญ่ครับ หน่วยส่ำไข่ไก่ ปลูกอยู่สี่ต้น หมากอึนี่ ฟักทองสี่ต้น หมากพริก ติดเป็นดอกแล้ว แต่ขาดน้ำไปก็เหี่ยว ยามแล้ง ปลูกต้นไม้ยามแล้งก็ต้องให้น้ำ ฝนตกผ่านไปจักบ่เกิน 2 มื้อ มันตกหนักๆ อยู่ 2 มื้อ ฮอดมื้อที่ 3 เหี่ยวคือเก่าครับ เพราะว่าแดดมันจัด แดดยามนี้แดดจัด พยากรณ์ว่าฝนสิตก ทางผาขาวบ่มีฝนเด้อ ยังบ่มีฝน ทางเขตอื่นบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่มี ต้นพริกคือเอียงออกมากิน ยอดใบเหี่ยว นี่เป็นหมากน้อยละ เอายอดไปลวกกินก็แซ่บครับ ยอดผักมะอึ เอาไว้แกงอ่อม แกงเนื้อ แกงกบ อ่อมปลาไหล แซ่บ เอาไว้เด็ดแกงหน่อไม้ดี ยอดผักมะอึ เด็ดก็ยิ่งแตกครับมะอึนะ เด็ดยอดมันก็สิแตกข้าง เครือที่สี่ จ่อหมาก ขาดน้ำไปก็สิหล่นถิ่มซื่อๆ เป็นสวนครัวครับนะ อยู่ข้างบ้าน ยามเฮ็ดครัวเฮ็ดกินก็สิใช้วัสดุพวกนี้ก็เด็ดเอาข้างบ้านนี่ครับ พวกแกง พวกอ่อม ผักมะอึ ยอดผักมะอึ พริกก็เริ่มเป็นดอกแล้ว พริก ต้นเก่าก็หมดชุด มันเริ่มเป็นดอกคือกันครับ พริกสดก็ช่วงนี้ซื้อกิน อยู่สวนหมดรุ่นมัน มะถั่ว ถั่วก็สิเป็นหมากแล้ว กดเข้าไปข้างในพร้อม ถั่วฝักยาว เดี๋ยวทางในแปลงนี้ ใช้บัว ใช้บัวรดน้ำ ตักเอาทางนี้ไปหมดเลย เอาข้างล่าง มาไปข้างล่างให้ บวบ ปลูกแล้วหมากบวบอยู่ข้าง มันขึ้นเสานี่ มะเขือ เขือ เป็นหน่วยได้ปิดกินแล้วครับมะเขือ พริก พริกกอนี้ถือว่างาม ใบ เบิ่งใบ งาม เพราะว่าขุดหลุมแล้วฝังปุ๋ยคอกลงไป ขี้งัวค้างปีนะครับ เอาลงไป ปลูกตรงนี้มันติดเลย ใบเขียว เขือ เป็นหมาก สวนครัวกินอยู่ข้างบ้านนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีหยัง ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยขี้งัว ค่ำแล้วเสียงนกกระปูดฮ้อง นกกระปูดก็มาอยู่ตามต้นไม้ข้างบ้าน เป็นแหล่งอาศัยของมัน หากินอาหารนำสระ นำกินหอย กินหอย กินตั๊กแตน กินแมง เป็นนกที่เนื้อบ่ค่อยอร่อย บ่ค่อยแซ่บ คนเลยบ่ค่อยล่ามัน นกกระปูด ผักอีตู่ อีตู่ไทย ตรงนี้หมากบวบบ่เห็นแตกออกมาเด้อ ผสมผสานกันไป พริก เป็นดอกขาวๆ แล้ว มันพริกใหญ่หน่วยยาวนะครับ พริกใหญ่มันตำแจ่วดี เพราะว่ามันบ่เผ็ดจัด เผ็ดพอดี เด็ดจี่ตำใส่ป่นปลา เป็นพริกไง แต่นี้เอิ้นพริกน้อย รสมันสิเผ็ดกว่าน้อยนะ มันก็พริกไง ใบเขียวดีอยู่ครับ เป็นหน่วยเป็นหมากก็คือสิดกอยู่ บวบนี่ก็บ่ทันแตกขึ้นแท้ แตกอยู่คุ้มเดียว ผักอีตู่ อีตู่ อยู่สามต้น ถืกฝนเร่งมาสิใหญ่สิสูงกว่านี้นะครับ กอใหญ่กว่านี้นะ อีตู่นี่ ไหนแก่ก็เอาไปหว่านลงดิน เกิดเบี้ย เกิดเบี้ยมาก็เอาไปปลูกอีก ถ้าปลูกยามฝนบ่ค่อยได้หดน้ำ ยาก มาเบิ่งมะเขือแถวนี้ เขือแถวนี้งาม ต้นใหญ่ต้นสูง เก็บกินอยู่ทุกมื้อ ขึ้นอยู่กับปุ๋ยกับน้ำ ปลูกพืชที่ก็ได้ นี่ก็คือหลุมปลูกก็คือเอาปุ๋ยคอกใส่นะครับ ขุดหลุมแล้วเอาปุ๋ยคอกค้างปีใส่เลย บ่ได้ผสมดินซ้ำ แล้วก็กลบดินนิดนึง แล้วเอาเบี้ยมะเขือมาปลูกเลย ใหญ่เขียว มะเขือขาว กรอบครับ บ่หยาบ แซ่บ กินกับป่นกับลาบ เดี๋ยวเอาไปต้มกิน ต้มกินกับแจ่ว ยามมื้อคืน เป็น <coughs> ผักหวาน เหี่ยวขาดน้ำ ตายไปแล้วก็มี เอาตออ่อนมาเฮ็ด โป่งอยู่ตอนแรกนะครับ แต่ว่าเอาไปมาเหี่ยว ก็ต้องเอาต้นแก่ ต้นแก่ถึงจะติด ติดแล้วบ่เหี่ยว อย่างสองต้นนี่เอาต้นแก่นะครับ ต้นได้ปีหนึ่ง ปีกว่า ในบางต้นเป็นหน่อปีที่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหน่อปีที่แล้วอยู่นอกๆ เลยเอามาเฮ็ด ตอนแรกงอกดีอยู่ แต่ว่าบ่ทนเหี่ยว แต่สองต้นนี้เป็นต้นแก่ ส่งๆ คือสิติดตลอดอยู่ รดน้ำยามเมื่อคืนครับ แปลงนี้หว่านในผักไป ยังบ่งอกเลย แปลงนี้ก็ผักกาด กาดหินเริ่มขึ้นแล้ว มาเคลียร์หอมเปรย์ อ้าว <laughs> มีพริก พริกลงดินแล้วบ่ค่อยเหี่ยว อยู่กระถางเหี่ยว พริก ถั่ว หมากถั่วไปกินก่อน ขี้เกียจก็แก่ หมากถั่ว เริ่มเป็นหมากน้อยแล้ว ถั่วฝักยาว เกลือ ถั่วฝักยาวอีกเกลือหนึ่ง เขือ เบี้ยมะเขือเครือ หอม มะเขือแถวนี้ สี่ต้นห้าต้นไม่เป็นหน่วยหลาย บ่ได้เข้ามาปิดใน ปิดแต่แถวนอก เบี้ยผักอีตู่ใส่กระถาง หอมเปรย์นี่บ่งอกเลย เขือ เขือ มะเขือ มะเขือ เจียว อ่ะ โอ้ ได้มาหดยามเมื่อคืน อย่าลืมไปฮอดมื้อเช้าเลย ยังยบกว่านี้ เก็บ เอา เบิ่งคลิปไทเลยมาฮอดนี่ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความโชคดี ทำมาหากินร่ำรวยนะครับ <laughs> นี่ถ่ายอยู่บ้าน ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย